เด็กชายมงจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันได และได้ยินเสียงเปิดปิดหน้าต่างชั้นสองทุกๆวัน แต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจ เพราะคิดว่าคงเป็นตาของเขาอาจจะขึ้นไปทำอะไรสักอย่างบนบ้าน แต่เขาก็ไม่เคยถามตาเลย ว่าขึ้นไปทำอะไร คืนละตั้งหนึ่งรอบสองรอบ บันไดบ้านอยู่ไม่ห่างจากมุ้งของเด็กชายมงนัก เขาจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นทุกวัน คืนนี้ก็เช่นกัน เขาเห็นคนเดินขึ้นไป แล้วก็เปิดประตูบ้านชั้นสอง แล้วก็ได้ยินเสียงคนเดิน วนเวียนอยู่บนชั้นสอง สักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงคนปิดหน้าต่าง เด็กชายมงจึงรีบลุกขึ้น กะจะขึ้นไปดูสักหน่อย ว่าตาขึ้นไปทำอะไรข้างบนอีก เขาจึงเดินตามขึ้นไป เขามองเห็นเงาของชายแก่ อยู่ใกล้ๆหน้าต่าง เขาจึงถามว่า ตาขึ้นมาทำอะไรบนบ้านทุกวันครับ วันละหลายรอบ ผมเห็นทุกวันเลย ชายแก่คนนั้นก็ตอบว่า ตาของเธอน่ะ ขึ้นมายืนฉี่อยู่ริมหน้าต่างทุกวัน ฉันจึงคอยมาปิดหน้าต่างให้ไงล่ะ บอกตาของเธอด้วย ว่าห้ามขึ้นมาฉี่บนบ้านอีก ต้องฉี่ในห้องน้ำฉี่ให้เป็นที่เป็นทางนะ เด็กชายมงจึงถามต่อไปว่า แล้วตาเป็นใครครับทำไมมาอยู่ในบ้านผมได้ ตาแก่คนนั้นจึงตอบว่า ฉันเป็นผีบ้านผีเรือน ฉันมากับไม้ที่ใช้สร้างบ้านหลังนี้ บนชั้นสอง ไม่มีใครขึ้นมาดูแลเลย มีแต่กลิ่นฉี่ของตาของเธอ หน้าต่างก็ไม่ปิด ฉันจึงคอยมาปิดให้ทุกวัน ช่วยบอกตาเธอด้วยนะ อย่าขึ้นมาฉี่บนนี้อีก และอย่าลืมมาทำความสะอาดด้วยล่ะ เด็กชายมงจึงรีบขอบคุณคุณตาแก่คนนั้น แล้วรีบเดินลงไปชั้นล่าง แล้วมองเข้าไปในมุ้ง ก็เห็นทุกคนกำลังนอนหลับกันอยู่ครบทุกคน เขาจึงรีบข่มตานอนหลับไปในคืนนั้น พอรุ่งเช้า เขาก็ได้ถามตาของเขาว่า ทุกๆคืน ตาได้ขึ้นไปบนบ้านไหมครับ ผมเห็นตาขึ้นไปคืนละหลายรอบ ตาตอบว่า ใช่ ตาขึ้นไปทุกคืน ตาปวดฉี่ ตาจึงขึ้นไปฉี่ที่ริมหน้าต่าง ตาขี้เกียจเดินออกไปข้างนอก ห้องน้ำนอกบ้านมันไกล แต่ตาขึ้นไปฉี่วันละรอบเดียวเองนะ ตาขึ้นไปคืนละครั้งเดียว พอได้ยินดังนั้น เด็กชายมง จึงได้เล่าเรื่องที่เขาได้เจอเมื่อคืนให้กับทุกคนฟัง ตาจึงบอกว่า ตาฉี่แล้วตาก็ลืมปิดหน้าต่างตลอดเลย แต่พอวันถัดมา หน้าต่างมันก็ปิดเองตลอด ตาเชื่อละแล้วละว่าผีบ้านผีเรือนมีอยู่จริง ตาจะไม่ไปฉี่บนบ้านอีก หลังจากวันนั้น ตากับยายก็ขึ้นไปทำความสะอาดบนบ้าน แล้วก็ปิดล็อกบ้านชั้นสองไว้ และก็ไม่มีใครขึ้นไปอีกเลย ขอบคุณคุณมงนะคะ ที่ส่งเรื่องราวลึกลับมาให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ค่ะ ส่วนดิฉันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือน จะมาเล่าให้ฟังเช่นกันค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนฉันอายุประมาณ 7-8 ขวบ เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นฉันกับพี่ชายได้อาศัยอยู่กับลุงและป้า คืนนี้ฉันกับพี่ชายจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดตั้งแต่ตี 1ตี 2เพื่อไปหาพ่อ ฉันจึงต้องไปเอาเสื้อผ้า ผ้าห่ม ของใช้ที่บ้านของฉัน ซึ่งเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครอยู่ บ้านของฉันเป็นบ้านไม้สองชั้น ตอนนั้นเป็นเวลาพลบค่ำ ท้องฟ้ายังไม่มืดนัก ฉันได้เดินไปคนเดียว เพื่อไปเอาของบนบ้านของฉัน พอเดินเข้าไปในบ้าน ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที แต่ตอนนั้นฉันเป็นเด็กอยู่ จึงไม่ได้คิดอะไร จึงเดินเข้าไปจนถึงหน้าบันได ก่อนจะก้าวขึ้นบันไดบ้าน ฉันได้ชะโงกหน้าขึ้นไปข้างบนบันได ฉันเห็นหญิงแก่คนหนึ่ง ผมสีขาวโพลน ใส่เสื้อหมากะแหล่ง นุ่งจูงกระเบน กำลังเดินลงมาจากบ้านของฉัน ฉันมองเห็นได้ชัดเจนเต็มสองตาเลย พอแกเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ฉันจึงได้ถามแกว่า เอ้า ยาย อันเจ้ามาแต่ไสจ้ะ อันคือได้มาอยู่เฮือนข่อย แต่ยายแกไม่ตอบ แกได้เดินตรงมาที่ฉัน ฉันตกใจมาก ทำไมยายไม่พูดไม่จา เดินมาตรงหน้าฉัน แล้วแกก็เดินเข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนถึงตัวฉัน แล้วก็เดินทะลุร่างของฉันไปข้างหลังเลย ฉันจึงมองไปข้างหลัง มองดูว่ายายเดินทะลุตัวฉันไปได้ยังไง มองไปรอบๆ ก็ไม่มีใครสักคน ฉันจึงตั้งสติ แล้วรวบรวมความกล้า แล้ววิ่งขึ้นไปบนบ้าน ไปเอาของจนครบ แล้วรีบเดินลงมา แล้วพอไปถึงบ้านป้า จึงได้เล่าเรื่องราวให้ป้าฟัง ป้าจึงบอกว่า คงเป็นผีบ้านผีเรือน คนไม่อยู่ ผีมันคงมาอยู่ดูแลบ้านให้ก่อนคนที่จะกลับมาอยู่นั่นแหละ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นประสบการณ์การเห็นผีครั้งแรกของฉันเลยล่ะ ฉันเห็นกับตาตัวเอง ฉันจึงกล้าพูดได้เลยว่าผีมีจริง ฉะนั้นเทพพรหมเทวดา นางฟ้า หรือปีศาจซาตานอสูรก็อาจจะมีจริง หากเราจะเชื่อ จะศรัทธา จะทำตามใคร หรือสิ่งใดก็แล้วแต่ เราควรศึกษาให้ถี่ถ้วน เพราะหากเราคบ หรือทำตามคำสั่งสอนของใคร เราก็จะเป็นเช่นเขาได้เช่นกัน เรามีสิทธิ์เลือกเอง ทำเอง และได้รับผลเองทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจบเรื่องราวผีบ้านผีเรือนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ